การฟื้นฟูร่างกาย การปฏิบัติตัวหลังล้างพิษตับ สามวันแรก รับประทานอาหารอ่อนๆ สวนทวารเช้าเย็น สังเกตดูของเสียที่ขับออกมา หากมีพิษซ่านให้สวนทวารเพิ่ม หลังสามวัน การฟื้นฟูร่างกาย เคล็ดลับไม่ป่วยง่าย อาหาร รับประทานอาหารครบสามมื้อ กินโปรตีนหนึ่งส่วน กินคาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วน กินผักหนึ่งส่วน ดื่มน้ำให้พอประมาณ วันละ หนึ่งจุดห้า ลิตร อาหารที่ต้องเลี่ยง อาหารฟาสต์ฟู้ด ของจุกจิก อาหารที่มีโซเดียม เช่น ผงชูรส ผงปรุงรสต่างๆ อาหารผัด ปิ้ง ย่าง เผา อาหารที่มีเชื้อรา เช่น เครื่องปรุง ปัจจัยอื่นๆ เลิกเหล้า เลิกบุหรี่ ควบคุมน้ำหนัก ออกกำลังกาย นอนหลับให้พอเพียง ความเสี่ยงรอบๆตัว อาหารปิ้ง ย่าง เผา อาหารสำเร็จรูป เนื้อสัตว์ ซีฟู้ด เส้นก๋วยเตี๋ยว อาหารที่อยู่ข้างถนน ความสะอาดในครัว น้ำแข็ง ภาชนะที่เราใส่อาหาร สรุป เรามีความเสี่ยงกับอาหารสูงมาก จึงต้องเรียนรู้วิธีอยู่กับพวกมลพิษ ยอมให้มีพิษเข้าในร่างกายได้ แต่ต้องรู้วิธีขับพิษออก วิธีการล้างพิษ ทางไต ขับได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสิ่งที่ขับออกมา ทางเหงื่อ ขับสิ่งที่ออกเป็นพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การล้างพิษตับ ขับได้จากส่วนลึกๆ พบกันใหม่กับเราคอร์สหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ